ต่อไปตัวที่สองและต่อไปนะครับ คืออัตตานุทิฏฐินะ อัตตานุทิฏฐิก็คือความเห็นผิดที่คล้อยตามตัวตนตัวเราอัตตาก็คือตัวเรา จริงๆตัวเรานี้มันมีโดยสมมุติอย่างเดียวไม่มีโดยปรมัตถ์สิ่งที่มีโดยปรมัตถ์ก็ขันธ์ห้า อายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอันนี้มีโดยปรมัตถ์ สัจจะมันมีอยู่สองระดับด้วยกันก็คือสัมมติสัจจะสัจจะโดยสมมุติก็มีเหมือนกันแต่มีโดยสมมุตินะครับ อันที่สองก็คือปรมัตถสัจจะนะ สัจจะหรือมีจริงโดยปรมัตถ์นะครับอย่างนี้ก็มีทั้งสองนั่นแหละแต่อันหนึ่งมีโดยสมมุติอันหนึ่งมีโดยปรมัตถ์ ฉะนั้นตัวเราก็มี มีโดยสมมุตินะครับนะ แต่ว่าไม่มีโดยปรมัตถ์นะไม่ใช่ตัวเราไม่มีนะก็ขันธ์ห้ามีทำไมตัวเราจะไม่มีล่ะมันก็ต้องมีนั่นแหละ แต่มันมีจริงโดยสมมุตินะครับแค่นั้นเองก็มีเท่านี้นะขันธ์ห้ามีทำไมคนจะไม่มีล่ะมันก็ต้องมีแหละคนนะแต่คนมันมีโดยสมมุตินะครับ ไม่มีโดยปรมัตถ์เท่านี้แต่ว่าบางทีพอคิดไปตามตนอย่างนี้มันดันมีจริงขึ้นมาน่ะนั่นแหละเรียกว่าอัตตานุทิฏฐิ นึกว่ามีตนจริงขึ้นมานะครับก็คือคิดตามตนคิดตามสมมุตินั่นแหละแล้วก็นึกว่าสมมุติมันดันมีจริงขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับทำนองนี้ เลยเรียกว่าอัตตานุทิฏฐินะ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบ อัตตานุทิฏฐิยากตเมหิ วีสติยาอาการเรหิอภินิเวโสโหติ ความยึดด้วยอัตตานุทิฏฐิย่อมมีด้วยอาการยี่สิบเป็นอย่างไรนะครับ อัตตานุทิฏฐินี้มียี่สิบประการด้วยกัน นะก็เริ่มตั้งแต่นู่นเลย อิทะอัสสุตวาปุถุชโนอริยานังอรัสสาวี ปุถุชนผู้ไม่มีสุตตะในโลกนี้เป็นผู้ที่ไม่ได้เห็นพระอริยเจ้าทั้งหลาย อิทะก็คือในโลกนี้อัสสุตวาปุถุชโน คือปุถุชนผู้ไม่มีสุตตะนะครับนะไม่มีข้อมูลไม่ได้ยินได้ฟังคำสอนของ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสุตตะก็คือข้อมูลที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ ทั้งเรื่องขันธ์อายตนะธาตุสัจจะ ปฏิจจสมุปบาทและข้อปฏิบัติมีสติปัฏฐานสี่เป็นต้นไม่ได้ยินไม่ได้ฟังแล้วก็ ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติให้อย่างลงในมรรคมีองค์แปดก็เรียกว่าผู้ ไม่มีสุตตะนะครับสุตตะก็คือข้อมูลนะสุตตะเนี่ย ตัวสุตตะเนี่ยคนนี้เขาอัตสุตะก็คือไม่มีสุตตะเลยนะครับเป็นปุถุชนที่ไร้สุตตะนะ ถ้าพูดภาษาเราก็ปุถุชนเต็มขั้นปุถุชนเต็มร้อยอันทะปุถุชนเลย ไม่ได้หมายถึงปุถุชนที่ได้ฟังธรรมบ้างอะไรบ้าง นะถ้าเป็นปุถุชนที่มีความรู้เรื่องขันธ์อายตนะธาตุหรือ ได้ปฏิบัติธรรมบ้างก็จะไม่เข้าข่ายพวกนี้นะครับอันนี้เอาปุถุชนที่ไม่มีสุตตะเขาจะมีอันนี้เต็มที่เลย ไม่ได้เห็นพระอริยเจ้า อริยธรรมัสสะอโกวิโดเป็นผู้ที่ไม่ฉลาดในอริยธรรมไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้านะครับธรรมของพระอริยเจ้าก็คืออริยมรรคมีองค์แปดเริ่มต้นจากสติปัฏฐานสี่เป็นต้นมานะเรียกว่าอริยธรรมธรรมของพระอริยะ อริยธรรมเมอวินีโตเป็นผู้ที่ไม่รับการแนะนำไม่ได้รับการพร่ำสอนไม่ได้รับการประพฤติปฏิบัติในอริยธรรมก็คือไม่ได้ปฏิบัติอยู่ใน อริยธรรมนะไม่ได้มีวินัยหรือข้อปฏิบัติ ในธรรมของพระอริยเจ้านะอวินีโตไม่ได้รับคำแนะนำไม่ได้รับการ ฝึกหัดปฏิบัตินะครับก็คือไม่มีวินยะหรือว่าการนำออกของกิเลสต่างๆในแง่มุมของพระอริยะนะ ในแง่มุมของพระอริยะท่านจะมีวินัยอยู่สองระบบด้วยกันระบบที่หนึ่งก็เป็นระบบความดีที่ชำระจิตอีกระบบหนึ่งก็เป็นไปเพื่อละกิเลสนะครับก็จะมีสองวินัย เดี๋ยวเขียนให้สักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันเนาะ วินัยสองระดับด้วยกันนะพวกปุถุชนเต็มที่เขาไม่รู้จักนะ ส่วนพวกเราที่สนใจธรรมะปฏิบัติธรรมะก็จะพอรู้จักอยู่นะวินัย ก็คืออยู่ในคำว่าวินีโตนั่นแหละแนะนำหรือวินัยสอง ไม่ใช่พระวินัยนะอันนี้เป็นสภาวะวินัยที่เป็นเครื่องนำกิเลสออกไปจากจิตตสันดานของหมู่สัตว์ก็คือความดีนั่นเอง ความดีสองชั้นนะครับ อันที่หนึ่งเรียกว่าสังวรวินัยสังวรวินัยอันนี้สำหรับไว้ปิดกั้นกิเลส แต่ทำลายกิเลสไม่ได้นะเวลามีวินัยดี จะป้องกันกิเลสได้แต่ละกิเลสไม่ได้พวกนี้นะครับ ดีเหมือนกัน และผู้ที่มาปฏิบัติธรรมสนใจธรรมะก็จะต้องเริ่มจากอันนี้แหละสังวรวินัย การนำกิเลสออกในแบบปิดโอกาสมันแทนที่นะปิดโอกาสมัน พวกนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีห้าอย่าง สังวรวินัยก็จะมีห้า ใส่ชื่อไว้หน่อย เวลาท่านเรียนในตำราจะได้รู้จัก ว่าผู้ได้รับคำแนะนำในวินัยของพระอริยะเป็นยังไงบ้างมีสองอันนะครับ อันที่หนึ่งนะ ก็คือ ศีลหรือปาติโมกขสังวรศีลสังวรนะครับ ศีลอันที่สองคือสตินะครับสติสังวรพวกอินทรีย์สังวรนั่นแหละนะครับ อันที่สามคือญาณ สามญาณ อันที่สี่ ขันติสังวรใส่คำว่าสังวรมาข้างหลังนะ อันที่ห้า วิริยะนะครับ ใส่คำว่าสังวรมาให้ครบ สังวระ ใส่เข้ามา ศีลสังวรสติสังวรญาณสังวรขันติสังวรแล้วก็วิริยะสังวรอันนี้คือสังวรวินัยห้านะครับอันนี้จะเป็น ความดีที่เป็นพื้นฐานนั่นเองนะแต่ละกิเลสไม่ได้นะอันนี้ทำให้กิเลสไม่เกิด ชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่าตามสมควรแก่การกระทำนะครับเป็นความดีนะ ต่อไปอันที่สองนะครับเรียกว่าปหานะ ปหานะวินัยนะเครื่องนำออกแบบละได้ละได้คือมันไม่เกิดนะครับ กิเลสหรือฝ่ายตรงข้ามมันไม่เกิดจะมีอยู่ห้าอย่างเหมือนกัน อันนี้ก็คือผู้ที่สนใจปฏิบัติธรรมระดับสูงขึ้น ระดับอุตริมนุสธรรมตั้งแต่สมาธิวิปัสสนามรรคผลต่างๆนั่นเองนะครับระดับสูงเลย อันที่หนึ่งก็คือตัทธังคะ ตัทธังคะปหานนั่นแหละนะครับอันนี้คือวิปัสสนา สองวิคัมพนปหานนี่คือสมาธิ สาม สมุจเฉทปหานนี่คือมรรค สี่ปฏิปัสสัทธิปหานอันนี้คือผล แล้วก็ห้า นิสรณปหานอันนี้คือนิพพาน อันนี้คือวินัยหรือวินีโต นะ ทีนี้ปุถุชนผู้ไม่มีสุตตะเนี่ยเขาไม่มีพวกนี้ ก็เลยอวินีโตนะครับ นะอันนี้ แต่ถ้าพวกเราได้เข้ามาปฏิบัติบ้างแล้วก็จะต้องรู้จักพวกนี้อย่างแน่นอนนะอันนี้ เป็นวินัยของพระอริยะที่ท่านสอนไว้มีทั้งให้เราทำความดีพื้นฐานแล้วก็ปฏิบัติสูงขึ้นไปเพื่อละกิเลสเรียกว่าวินัยของพระอริยะนะครับมีสองวินัย สังวรวินัยกับปหานวินัยนะ อันนี้คงพอรู้จักนะ เอาละต่อไปมาดู นี่ ปุถุชนผู้ไม่มีสุตตะเนี่ยนะครับเขาไม่เห็นพระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ฉลาดในอริยธรรมไม่ได้รับคำแนะนำในอริยธรรม สัปปุริสานังอทัสสาวีไม่ได้เห็นสัปปุรุษทั้งหลาย สัปปุริสธรรมัสสะอโกวิโดเป็นผู้ที่ไม่ฉลาดในสัปปุริสธรรม สัปปุริสธรรมเมอวินีโตไม่ได้รับคำแนะนำในสัปปุริสธรรมนี่ก็คือ ลักษณะของปุถุชนผู้ไม่มีสุตตะนะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าที่จะบอกต่อไปนี่ก็คือเขาก็มีเต็มที่เลยนะมีเต็มขั้นเลยนะ มีอะไรบ้าง รูปังอัตโตสมนุปัสสติย่อมเห็นซึ่งรูปว่าเป็นตนรูปวันตังวาอัตนังเห็นซึ่งตนว่ามีรูป อัตนิวารูปังเห็น ซึ่งรูปอยู่ในตนรูปัสมิงวาอัตนังเห็นซึ่งตนอยู่ในรูปนะครับนี่ก็ด้านรูปนะด้านรูปขันธ์เนี่ยสี่นะ อะไรบ้างมีหนึ่งนะ หนึ่งคือรูปังอัตโตสมนุปัสสติเห็นซึ่งรูปว่าเป็นตนเลย รูปนั่นแหละเป็นตัวเอง สอง รูปวันตังวาอัตนังเห็นซึ่งตนว่ามีรูปแสดงว่าขันธ์อื่นเป็นตน และตนนั้นมีรูปนะครับเห็นขันธ์อื่นเป็นตนตนมีรูปรูปเป็นรูปแต่ขันธ์อื่นเป็นตน ส่วนกรณีที่หนึ่งก็คือเห็นรูปขันธ์เป็นตนเลยนะครับ สาม อัตนิวารูปัง เห็นรูปอยู่ในตนแสดงว่าขันธ์อื่นๆเป็นตน และรูปไปอยู่ในตนนั้น สี่ รูปัสมิงวาอัตนังเห็นซึ่งตนอยู่ในรูปนะครับขันธ์อื่นเป็นตน และตนนั้นไปอยู่ในรูปนั่นเองนะอันนี้ก็คือเห็นผิดนะครับเห็นผิดในที่นี้ เห็นว่าเป็นตนเนี่ยนะ ด้านรูปมีเฉพาะอันที่หนึ่งนะเนี่ยรูปังอัตโตสมนุปัสสติเนี่ยนะครับก็คือเห็นรูปว่าเป็นตน ส่วนเห็นตนมีรูปอันนี้เห็นขันธ์อื่นนะว่าเป็นตน แต่ตนมันดันมีรูปนะครับเห็นรูปอยู่ในตน อันนี้ เห็นตนนี่ก็อยู่ขันธ์อื่นแต่รูปไปอยู่ในตน หรือ รูปัสมิงวาอัตนังเห็นซึ่งตนอยู่ในรูปอย่างนี้นะก็ขันธ์อื่นนั่นแหละเป็นตนนะพอเข้าใจไหมอย่างนี้ นะครับ สรุปแล้วก็วนๆอยู่ในขันธ์ห้านี้นะแต่ว่าขันธ์ไหนจะเป็นตนก็อีกอันหนึ่งนะครับ ต่อไปเวทนาก็แบบเดียวกันนะครับแล้วก็ปริยานทุกท่านก็ใส่ข้อความมาให้ครบ เห็นซึ่งเวทนาว่าเป็นตนเห็นตนมีเวทนาเห็น เวทนาอยู่ในตนเห็นตนอยู่ในเวทนา สังขารก็เหมือนกันสัญญาก็เหมือนกันเห็นสัญญาว่าเป็นตน เห็นตนมีสัญญา สัญญาอยู่ในตนตนอยู่ในสัญญา สังขารทั้งหลายก็เหมือนกัน สังขาร ทั้งหลายว่าเป็นตนตนมีสังขารทั้งหลาย สังขารทั้งหลายอยู่ในตนตนอยู่ในสังขารทั้งหลายจนถึง วิญญาณังอัตโตสัมมนุปัสสติย่อมเห็นซึ่งวิญญาณว่าเป็นตน วิญญาณวันตังวาอัตนังเห็น ซึ่งตนว่ามีวิญญาณอัตนิวาวิญญาณังเห็นซึ่งวิญญาณอยู่ในตน วิญญาณสมิงวาอัตนังเห็นซึ่งตนอยู่ในวิญญาณ อย่างนี้นะครับนะ ถ้าสมมุติว่าเรื่องวิญญาณนี่นะ เห็นวิญญาณว่าเป็นตนก็คือเห็นวิญญาณเป็นตนเลย ถ้าวิญญาณวันตังวาอัตนังอันนี้ตนคือขันธ์อื่น เห็นขันธ์อื่นเป็นตน แต่ตนนั้นมันมีวิญญาณ อย่างนี้เรามีการมองเห็นแสดงว่าเราเนี่ยไปยึดขันธ์อื่นมาเป็นเรา และเรามีวิญญาณ อัตนิวาวิญญาณังอันนี้ก็เราอยู่ขันธ์อื่นนะครับวิญญาณมาอยู่ในเรา วิญญาณสมิงวาอัตนัง เราอยู่ในวิญญาณเราก็คือขันธ์อื่นมาอยู่ในวิญญาณอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ท่านก็จะมีการขยายความออกไปนะนี่คือ อัตตานุทิฏฐิยี่สิบนะครับไปตามขันธ์นะขันธ์ละสี่ขันธ์ละสี่รวมห้าขันธ์สี่ คูณห้า ก็เลยเป็นยี่สิบนั่นเอง นะครับนะขันธ์ ขันธ์ละสี่นะขันธ์ละสี่ รวมห้าขันธ์นะ แต่เวลา ไปแต่ละขันธ์แต่ละขันธ์จริงๆเนี่ยเวลายึดว่าเป็นตัวตนนี่นะ อย่างเช่นรูปเนี่ยเห็นรูปว่าเป็นตน ตอนเห็นรูปว่าเป็นตนนี่แหละยึดรูปนะส่วนเห็นตนมีรูปไม่ได้ยึดรูปนะยึดขันธ์อื่นมาเป็นตนก่อน ยึดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตน และตนนั้นมีรูปอย่างนี้ทำตรงนี้นะครับ อันนี้ตรงนี้จะงงๆนิดหน่อยนะครับ พวกเราโดยทั่วไปเรียนเรื่องทิฏฐิจะงงค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันพวกเรามีเยอะเกินไปพอมีเยอะมันจะงงๆมีมีมากจนงง เห็นไหมที่อัสสาทะทิฏฐิเมื่อกี้งงไหม งงๆนิดหน่อยเพราะมีเยอะเกินไปนอนทับมันอยู่นะ จนกระทั่งเนี่ยอัตตานุทิฏฐิก็ คนจะเข้าใจได้ดีก็ต้องเป็นนักปฏิบัติบ้างเหมือนกันจึงจะเข้าใจนะครับถ้าคนทั่วไปนี่งงเหมือนกัน อ่ามาดูคำขยายท่านพระสารีบุตรจะขยายให้ฟังดูสักข้อหนึ่งก่อน เดี๋ยว ต่อไปค่อยเรียนในโอกาสต่อไปท่านจะได้ไปอ่านเองบ้าง ข้อหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กัตถังรูปังอัตโตสมนุปัสสติ ปุถุชนย่อมเห็นซึ่งรูปว่าเป็นตนอย่างไรอันนี้คือกรณีที่หนึ่งเห็นรูปว่าเป็นตนเลยนะครับกรณีที่หนึ่งนะในอัตตานุทิฏฐิยี่สิบ อิเทกัจโจปฐวีกสินังอัตโตสมนุปัสสติ บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเห็นซึ่งปฐวีกสิณว่าเป็นตนอันนี้พูดถึงนักทำสมาธิ นะครับแต่ว่าจริงๆก็คือปฐวีกสิณนี้เป็นตัวแทนของรูปนั่นเองนะครับท่านพูดรูปสูงสุดก็คือพวกรูปกรรมฐานนะสูงแล้ว ไม่จำเป็นต้องพูดรูปพื้นๆน่ะอันนี้รูปสูงสุดก็คือพวกรูปกรรมฐานยังเอามา ยึดว่าเป็นตนได้เลยไม่จำเป็นต้องพูดรูปธรรมดานะครับ ย่อมเห็นซึ่งปฐวีกสิณว่าเป็นตน เห็นว่าอย่างนี้ก็คือยังปฐวีกสิณังปฐวีกสิณอันใดโสอหังเราก็อันนั้น โยอหังเราอันใด ตังปฐวีกสิณังปฐวีกสิณก็อันนั้นก็คืออันเดียวกัน ปฐวีกสิณังอัตตัญจะ อะดวยังสมนุปัสสติ เขาย่อมเห็นซึ่งปฐวีกสิณด้วยและตนด้วยโดยไม่ได้เป็นสอง คือเห็นเป็นอันเดียวกัน เสยถาปิอุปมาเหมือนกับอะไรอุปมาเหมือนกับว่า เตลัปปดีปัสสะชายโต เมื่อ ประทีปน้ำมันลุกโพลงอยู่นะประทีปน้ำมันตะเกียงน้ำมันลุกโพลงยาอัจจิ นะ เปลวไฟอันใดอัจจิแปลว่าเปลวไฟ นะครับเปลวไฟอันใดโสวันโนแสงสว่างก็อันนั้น เวลา ตะเกียงน้ำมันลุกโพลงขึ้นมันมีเปลวไฟเปลวไฟอันใด แสงสว่างก็อันนั้นแต่จริงๆมันคนละอันกันนะอันนี้เขาเห็นผิดไง นะ เปลวไฟอันใดแสงสว่างก็อันนั้นโยวันโนแสงสว่างอันใดสาอัจจิ เปลวไฟก็อันนั้น อัจจินจะวันนันจะอัตตวยังสมนุปัสสติ บุคคลย่อมเห็นซึ่ง เปลวไฟและแสงสว่างโดยไม่เป็นสองเห็นเป็นอันเดียวกันอันนี้ท่านยกตัวอย่างนะพวกเราเห็นแบบนั้นไหม นะเวลา แสงไฟขึ้นมานะเปลวไฟกับแสงสว่างไม่ได้เป็นสองเลยเป็นอันเดียวกันใช่ไหม อันนี้คือลักษณะของการเห็นผิดว่ารูปเป็นตนนั่นเองนะครับนะ รูปอันใดเราก็อันนั้นเราอันใดรูปก็อันนั้นไม่ได้แยกกันไม่ได้แยกเป็นสองนะเป็นอันเดียวกันเลยเป็นก้อนเดียวกันเนี่ยแบบนี้แหละ เรียกว่า รูปังอัตโตสมนุปัสสตินะครับอันนี้เป็นอุปมานะอุปมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอันอื่นที่เป็นอุปมาซะก่อนให้ท่านไปอ่านเองนะเนี่ย เลื่อนไป ที่ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ มาดูตัวที่สอง อันนี้สรุปไว้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเรียนนะตัวที่สอง รูปวันตัง อัตตนังสมนุปัสสติย่อมเห็นซึ่งตนว่ามีรูป เห็นตนว่ามีรูป ตนตนที่ว่านั้นก็คือเขาไปยึดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตนซะก่อนเนี่ย ไปยึดขันธ์อื่นว่าเป็นตน นะและตนเหล่านี้แหละมันมีรูปนะครับยึดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตน และเขาก็มีความเห็นว่านะ อันนี้เป็นอัตตาของเรานะคือเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยที่เขาไปยึดมาเนี่ย มันเป็นตัวตนของเรา โสโขปนะเมอยังอัตตาอิมินารูเปนะรูปวา และอัตตาของเรานี้ก็มีรูปด้วยรูปอันนี้ นะครับก็คือเขาไปยึดเวทนาสัญญาสังขารที่รวมกันอยู่ว่าเป็นเขา อันนี้คือตัวเขานะและตัวเขาก็มีรูปอย่างนี้พอเข้าใจไหมครับจริงๆมีตัวเขาไหมครับ ไม่มีหรอกมีขันธ์ห้าก็มีความยึดน่ะนะนะ เขาไปยึด เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเขาซะแล้วและเขาก็มีรูปเท่านั้นเองนะอุปมาเหมือนกับอะไร อุปมาเหมือนกับ ต้นไม้ที่มีเงา นะเหมือนกับต้นไม้มีเงา บุรุษคนหนึ่งเขาก็จะพูดว่าอันนี้ต้นไม้อันนี้เงา ต้นไม้เป็นอันหนึ่งเงาเป็นอันหนึ่ง แต่ว่าต้นไม้นี้มันมีเงา นะแต่จริงๆต้นไม้มีเงาไหมครับ ไม่มี <laughs> ต้นไม้มันจะมีเงาต้นไม้ต้นไม้มันก็มีต้นไม้แหละจะมีเงามันก็มีดวงอาทิตย์มาใส่ต้นไม้แล้วค่อยมีเงาขึ้นมามันคนละตัวแต่เขามั่วไงเขามั่วนะพอเข้าใจไหม เขาไปยึดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตนและตนก็มีรูปเหมือนกับต้นไม้มีเงาแต่จริงๆต้นไม้เป็นอันหนึ่ง เงาเป็นอันหนึ่ง อันนี้ถูกแล้วแต่เขาเห็นผิดว่าต้นไม้นี้มันมีเงานี้ แต่จริงๆต้นไม้มีเงาไหม ไม่มี <laughs> ต้นไม้มันก็คือต้นไม้เงามันก็คือเงาเงามันเกิดตามเงื่อนไขมีดวงอาทิตย์มีอะไรของมันไปมันไม่เกี่ยวนะ ฉะนั้นเวลาพวกเราไปเห็นต้นไม้เนี่ย แล้วมีเงาต้นไม้ด้วยเราเห็นว่าต้นไม้มีเงาไหมครับ งง <laughs> มั่วตลอด <laughs> อ่าไปดูอุปมาเอาเองก็แล้วกันอ่าเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเรียนละเอียดนะให้ดูอุปมาก่อนอ่ะต่อไปอันที่สาม อัตนิรูปังสมนุปัสสติเห็นซึ่งรูปอยู่ในตน อันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือเขาไปยึดเวทนาสัญญาสังขาร แล้วก็วิญญาณเป็นตนซะก่อนนะ อันนี้นะครับยึดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมาเป็นตน และรูปก็อยู่ในตนอันนี้แหละ นะอุปมาเหมือนกับอะไร เหมือนกับดอกไม้มีกลิ่นหอม นะดอกไม้มีกลิ่น นะ คนก็จะบอกว่าอันนี้ดอกไม้อันนี้กลิ่น ดอกไม้เป็นอย่างหนึ่งกลิ่นเป็นอย่างหนึ่ง แต่ว่ากลิ่นนี้เป็นของดอกไม้นี้ นะอันนี้คือลักษณะการเห็นผิด นะอย่างเช่น ดอกมะลิมีกลิ่นหอมไหมครับ นะดอกมะลิเป็นอย่างหนึ่งกลิ่นหอมเป็นอย่างหนึ่งกลิ่นหอมเป็นของดอกมะลิใช่ไหมครับอยู่ในดอกมะลิใช่ไหม อ่าเริ่มงงไหม <laughs> ละเอียดดี นะอุปมาเฉยๆเนี่ยคนก็มักจะคิดกันอย่างเงี้ย จริงๆคนละอันกันเกิดตามเงื่อนไขปัจจัยหมดเลยมันคนละเรื่อง อ่าต่อไป อันที่สี่ รูปัสมิงวาอัตานังสมนุปัสสตินะครับนะอันที่สี่นะเห็นซึ่งตนอยู่ในรูปอันนี้ก็คือยึดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตน และตนก็มาอยู่ในรูปนะครับอันนี้นะ นี้อุปมาเหมือนกับแก้วมณีอยู่ในขวดนะครับ แก้วมณีที่คนใส่ไว้ในขวดคนก็จะบอกว่าอันนี้แก้วมณีอันนี้ขวด แก้วมณีเป็นอันหนึ่งขวดเป็นอีกอันหนึ่งคนละอันกัน แต่ว่าแก้วมณีนี้มันอยู่ในขวดอันนี้อย่างนี้ทำตรงนี้นะครับนะ อันนี้ก็ ยึดถือกัน ในมุมมองของปุถุชนก็คือเขายึด เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตนและตนก็มาอยู่ในรูปอย่างเช่นคนยุคนี้อย่างเมืองไทยเราจะยึดแบบนี้เยอะ ก็คือ รูปอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ตัวเราตัวเราคือวิญญาณจิตหรือว่าตัวนามธรรมมาสิงอยู่ในนี้ พอกายพังเราก็จะไปเกิดที่โน่นที่นี่อะไรก็ว่าไปเนี่ยก็คือ เห็นตนอยู่ในรูปตนอยู่ในรูปร่างนี้นะฟังดูจะเหมือนถูกแต่ก็ผิดไปหมดแหละนะอันนี้ก็คือ ลักษณะของ ความเห็นผิดในแบบอัตตานุทิฏฐินะครับ ในที่เกี่ยวกับด้านรูปเนี่ยก็ตอนนี้ก็ผ่านไปสี่แล้วนะ เดี๋ยวให้ทุกท่านไปอ่านเองก่อนเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเรียนใหม่นะครับ ตอนเป็นไงพอเรียนไปเยอะๆแล้วมึนไปเรื่อยนะ จริงๆสิ่งเหล่านี้พวกเราก็เคยเรียนมาบ้างแล้วแต่ว่าพอมารวมไว้ที่เดียวกันมันก็เลยเยอะนั่นเองนะ อันนี้คือแนวพระสารีบุตรจะต้องทำใจนิดหน่อยคือว่า พอเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยท่านจะเอามารวมไว้ที่เดียวกัน แล้วทีนี้พอมันเยอะเนี่ยเราจะเวียนศีรษะ นะครับคือเรียนน้อยๆไม่เป็นไรไงพอเรียนเยอะโอ้โห มึนไปเรื่อยคือถ้าอ่านในพระสูตรอ่ะสูตรนี้พูดประเด็นนี้หน่อยเออสบายสูตรนี้พูดประเด็นนี้หน่อยเออสบายพอเอามาเยอะๆมันงง เนี่ยอย่างเงี้ยนะก็ต้องค่อยๆ ขีดเขียนไปค่อยๆนึกไปแต่ว่าจะมีข้อดีก็คือได้ข้อมูลครบนะครับอย่างนี้แต่ว่ามันยากนะมันปวดหัวหน่อยอะไรอย่างนี้นะ ฉะนั้นวันนี้เราได้เรียน ทิฏฐิกถาเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับพูดมาถึงประเด็นที่ห้าแล้วก็คืออาการยึดของทิฏฐิ ที่ว่ามีจำนวนสามร้อยอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก็แจกตามชนิดของทิฏฐินั่นแหละซึ่งมีสิบหกชนิด ตอนนี้เรียนไปได้ชนิดเดียวก็คืออัสสาททิฏฐิ นะครับก็คือทิฏฐิที่ผสมรวมกับ ตัณหาหรือราคะซึ่งราคะนี้ก็มาจากสุขโสมนัส ที่อาศัย สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอาศัยขันธ์ห้าเป็นต้นเกิดขึ้นแล้วก็อยู่สบาย เรามีความสุขเราสุขเราสบายเราพออยู่ได้อะไรพวกนี้แหละนะ แล้วเราก็ค้างคาอยู่จริงๆเรามันไม่ได้มีนะมันเป็นความเห็นผิดเกิดขึ้นมาทีหลังแล้วรวบรัดเฉยๆอย่างนี้นะครับ เอาละบรรยายวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ